สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะ
คุณแม่นกหรือคุณแม่สิริทิพย์พิกุลทองนะครับ เป็นเจ้าของว่าของสวนศิวิไลฟาร์มนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ทางศิวิไลฟาร์มเนี่ยครับ เป็นฟาร์มที่เริ่มต้นมาจากสวนผสมผสานหลากหลาย ซึ่งสวนเนี้ยมีความสวยงามอยู่ในสวนมาก คุณแม่ก็เลยมีแนวคิดที่ว่าอยากจะนำสวนตรงเนี้ยมาทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวและโฮมสเตย์ แล้วก็เพื่อพัฒนาต่อยอดธุรกิจครอบครัวต่อไปนะครับ ซึ่งผมอยากจะถามเพิ่มเติมสักนิดนึงว่าประวัติความเป็นมาของศิวิไลฟาร์มเนี่ยครับเป็นยังไงบ้างครับ
ประวัติความเป็นมาก็คือว่าสวนเนี้ย สมัยก่อนเนี่ยเป็นมาจากบรรพบุรุษก็คือคุณยายคุณปู่คุณย่าของเราก็อาชีพก็คือทำสวนแล้วก็ทำไร่เลื่อนลอยแล้วคุณยายก็ มอบให้เป็นมรดกลูกห้าคนก็คือคนละแปลงคนละแปลงคนละแปลงแม่ก็เลยมีความรู้สึกว่าเออสมัยก่อนเขาทำแต่พืชผลไร่นาสมัยนี้น่าจะต่อยอดเป็นธุรกิจที่ว่า เชิงเกษตรอินทรีย์หรือว่าเป็น ธุรกิจที่วันข้างหน้าจะทำให้เป็นธุรกิจครอบครัวเล็กๆได้ก็เลยมีความรู้สึกว่าจะต่อยอดต่อไปอะค่ะ
อืมครับเป็นธุรกิจที่น่าสนใจมากเลยครับเพราะว่าทุกวันเนี้ยสารพิษในผักในผลไม้มีเยอะมากเลยครับถ้าทำเป็นเกษตรอินทรีย์ได้
ค่ะ
ก็ยิ่งน่าสนใจครับ แล้วแนวทางในการทำธุรกิจของคุณแม่นี่ทำยังไงบ้างครับ
การทำธุรกิจการไม่ใช่ง่ายนะคะสมัยเนี้ยก็คือว่าทุกอย่างอะตอนนี้ยาฆ่าหญ้าหรือว่าอะไรทุกอย่างมันเยอะเหลือเกินชาวสวนจริงๆแล้วอะเวลาเขาทำเสร็จอะเขาจะไม่ได้ทานเอง เขาทางหน่วยงานราชการน่ะเขาก็พยายามที่จะไปส่งเสริมให้ใช้เป็นเกษตรอินทรีย์และทางศิวาลัยฟาร์มของเราเนี่ยก็ได้มีแนวคิดว่าเอ๊ะการเลี้ยงไส้เดือนนะก็มันไม่น่าที่จะยากก็เลยได้มาศึกษาที่มหาลัยเกษตรแล้วก็ได้เอาไป ทำเป็น ใช้สำหรับในสวนของเราก่อนแล้วต่อไปข้างหน้าก็จะทำเป็นศิวาลัยฟาร์มเต็มตัวค่ะ
อืมก็เพิ่มจากเป็นใช้ปุ๋ยมูลไส้เดือนแล้วก็เป็นอินทรีย์ใช้อินทรีย์หมดเลย
ใช่ค่ะ
เพื่อให้คนกินนี่มีสุขภาพที่ดีครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทุกคนต้องรักสุขภาพ
ครับผม แล้ว คุณแม่คิดว่าในอนาคตคุณแม่อยากจะพัฒนาต่อเติมอะไรธุรกิจเพิ่มขึ้นครับ
อ๋อที่จะต่อเติมก็คือว่าฟาร์มศิวาลัยฟาร์มของเราเนี่ยต้องการให้ลูกชายของแม่เนี่ยต่อยอดต่อไปก็คือว่าอยากให้ทำเป็น packing ใหม่หรือว่าอยากให้ทำเป็นแบบมีการส่งเสริมการตลาดเพิ่มขึ้นนะคะ
อืก็คือจะส่งต่อกับรุ่นลูกเลยให้รุ่นลูกทำสินค้ามาใหม่เพื่อช่วย
ใช่
ดันสวนของคุณแม่ให้ดังยิ่งยิ่งขึ้นไปเลยครับ
ใช่ค่ะ
อืมครับ แล้วพูดถึงเรื่องทายาทนี่ทายาทของคุณแม่เป็นใครแล้วอยากให้เขาทำอะไรบ้างครับ
อ๋อคุณแม่ก็มีลูกชายคนเดียวก็คือวศิน ศิวาลัยก็ต้องการให้เขาต่อยอดต่อก็คือ การทำ packing หรือว่าการทำธุรกิจเพื่อที่จะวันข้างหน้าจะได้มีความสุขอยู่ในครอบครัวเดียวกันนะคะจะได้ไม่ต้องไปทำงานนอกบ้าน ค่ะ
อ๋อ ก็คือทำธุรกิจครอบครัวให้มีกินมีใช้อยู่ในครอบครัวจะได้ไม่ต้องไปลำบากข้างนอก
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับผม หลังจากที่ฟังคุณแม่เล่ามาหลายๆอย่างนะครับทางผมได้มาเรียนรู้แล้วก็วิเคราะห์มาแต่ผม ที่ว่า เป็นไม้ตามฤดูกาลก็คือทุเรียนมังคุดลองกองซึ่งปีปีหนึ่งมันจะออกครั้งหนึ่งทำให้มีรายได้ครั้งเดียวต่อปีแต่ว่ารายจ่ายมีตลอดทั้งสวนศิวาลัยฟาร์มเนี่ยครับเป็นสวนผลไม้เกษตรอินทรีย์ผสมผสานประกอบด้วยทุเรียนมังคุดลองกองพริกไทย โดยที่บริเวณรอบสวนเนี่ยมีความสวยงามมาก คุณแม่นกจึงอยากจะทำเป็นสถานที่ท่องเที่ยวและโฮมสเตย์ให้นักท่องเที่ยวเยี่ยมชมสวนเกษตรอินทรีย์ปลอดสารพิษ ชมการเก็บทุเรียน รับประทานผลผักผลไม้และรับประทานผลไม้ปลอดสารพิษครับ คุณแม่นกครับ
ค่ะ
คุณแม่ช่วยเล่าประวัติความเป็นมาของสวนนี้ให้ผมฟังหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อฟาร์มประวัติการเป็นมาจากสวนเนี่ยก็คือว่าสวนอันนี้มาจากคุณยายคุณยายได้ทำพืชเชิงเดี่ยวก็คือยางพารา ต่อมาคุณยายได้แก่แล้วก็คือได้มอบอำนาจอันนี้มอบมรดกให้กับลูกทุกคน แต่ในของคุณแม่คุณแม่ก็คิดว่าต้องการปลูกพืชหลายๆอย่างในแปลงเดียวกันแล้วก็พร้อมทั้ง ทำเป็นพืชเกษตรอินทรีย์เพื่อที่จะปลอดสารพิษ แล้วก็ในวันข้างหน้าต้องการแม่คิดว่ามันน่าจะสร้างเป็นธุรกิจได้ค่ะ
อ๋อจึงกลายมาเป็นธุรกิจครอบครัวเกษตรอินทรีย์ที่มามีทั้งท่องเที่ยวและโฮมสเตย์เหมือนทุกวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วพูดถึงธุรกิจครอบครัวเนี้ยคุณแม่อยากจะสืบทอดธุรกิจนี้ให้ใครอะครับ
อ๋อคุณแม่อยากสืบทอดคิดว่าในวันข้างหน้าก็ต้องการที่จะทำเป็น family ที่อบอุ่นก็คือว่าให้กับลูกชายแม่ก็คือเด็กชายวศิน ศิวาลัยเพื่อที่จะให้เขาต่อยอดหรือว่า เด็กรุ่นใหม่เขาก็น่าจะเก่งนะคะเป็น packing ใหม่ๆที่ดูแล้วมันน่าจะแข่งกับการตลาดเขาได้อะจ้ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
แล้วอยากให้เขาทำอะไรบ้างอะครับ ก็คือเพิ่มเรื่องการตลาดส่งออกไปขาย
ค่ะ
แล้วก็ช่วยดูแลใช่ไหมครับ
แล้วก็ทำพวก packing แล้วก็ช่วยดูแลเพื่อที่ ต่อยอดไปในวันข้างหน้าจ้ะ
อ๋อครับขอบคุณสำหรับข้อมูลดีๆนะครับคุณแม่นกแล้วสุดท้ายเนี้ยผมอยาก
ค่ะ
จะเพิ่มข้อเสนอแนะสักเรื่องหนึ่งอะครับ
ค่ะ
ก็คือ เนื่องจากสวนของคุณแม่ปลูกแต่ไม้ยืนต้นใช่ไหมครับ ที่ออกผลผลิตตามฤดูกาล
ค่ะ
ทำให้มีรายได้แค่ครั้งเดียวแต่มีรายจ่ายเนี่ยตลอดทั้งปี ผมว่าควรจะหารายได้เสริมสักหนึ่งอย่างที่ทำให้ได้เงินเร็วช่วยไปหักลบกับ ค่าใช้จ่ายในการดูแลสวนนะครับ
ค่ะ
ที่ผมอยากจะแนะนำก็คืออยากจะให้ลองทำเป็น แปลงผักสวนครัวเกษตรอินทรีย์เพิ่มเติมเพราะว่าทำเกษตรอินทรีย์ไม้ยืนต้นอยู่แล้ว
ค่ะ
ใช้การดูแลเดียวกันมาทำเป็นพืชล้มลุก ผักสวนครัว จะทำให้ได้รายได้ต่อเดือนมากขึ้นครับ ก็คือพืชเหล่านี้ก็จะประกอบด้วยแตงกวากวางตุ้งผักกาดดอกแล้วก็ผักออร์แกนิกอื่นๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่มีอายุสั้น แล้วก็เก็บเกี่ยวได้เร็วครับเนื่องจากกลุ่มลูกค้าของคุณแม่เนี่ย มี กลุ่มลูกค้าที่เป็นครอบครัว ซึ่งครอบครัวนี้ก็จะมาพ่อแม่ลูกอายุก็จะประมาณ30-45 ปี ที่มีความชื่นชอบเที่ยวธรรมชาติ
ค่ะ
ซึ่งแปลงสักผักสวนครัวเนี้ยที่ผมแนะนำมันจะเป็นตัวดึงดูดกลุ่มลูกค้ากลุ่มเนี้ยได้เป็นอย่างดีครับ ทำให้ จุดจุดเนี้ยกลายเป็นแหล่งดึงดูดของนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นได้อย่างแน่นอนครับคุณแม่มีความคิดเห็นว่าอย่างไรครับ
ค่ะ คุณแม่มีความคิดเห็นว่าเป็นข้อเสนอแนะที่ดีค่ะเพราะว่าตอนนี้ทุกคนก็รักสุขภาพ
ครับ
เพราะว่าถ้าเขามาเดินชมสวนเราเนี่ยแม่มีความรู้สึกว่าถ้าได้กินผักออร์แกนิกหรือว่าตื่นเช้าได้กินทั้งบรรยากาศทั้งกินทั้งผักปลอดสารพิษ
ครับ
ก็น่าจะดีนะคะ
อื
ทำ packing ใหม่ๆให้กับเด็กรุ่นหลังด้วยอะค่ะได้กิน
ม ครับ
ผักปลอดสารพิษ ค่ะ
อ๋อขอบคุณครับ
เยี่ยมเยี่ยมค่ะค่ะ
เดี๋ยว
แนวคิดที่ดีมาก
วันไหนมีโอกาสเดี๋ยวผมต้องไปเยี่ยมชมสวนคุณแม่แน่นอนครับ
ได้ค่ะเชิญเลยค่ะ
ครับงั้นคุณแม่ขอบคุณนะครัับ
คร บครับขอบคุณครับ
ครับ